ทุกคนด้วย จะมาสอนโหลด เอส โอ เค หรือ Horror of King นะ อย่างแรกเข้าไปที่ Google เออ ไปที่พิมพ์คำว่า เอส โอ เค ถ้าเจออันนี้นะ ให้กดไปที่อันนี้อันแรก เออกดผิด อันนี้วันที่สองโดยเข้ามาแล้วดาวน์โหลดฟรีสำหรับ Android นะ ถ้าใครเป็น Android ก็สามารถเข้ามาอยู่ตรงนี้ได้เลยหรืออีกวิธีหนึ่งถ้าอยากโหลดอ่ะ คืออยู่ตรงไหนนะของเว็บ นี่เลย เปิดถ้วยโคม ต้องเข้าไปที่ Google Chrome นะ ต้องเข้าไปที่ เออ กดไปตรงนี้ มั้ง สแกนเลย แล้วก็ดาวน์โหลดที่แอป App Store นี่แล้วก็จะกำลังดาวน์โหลดหนึ่งไฟล์อยู่ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ คร่าวๆก็จะเป็นแบบนี้เราก็ต้องรอให้มันเสร็จอะ นี่เลย แล้วเราก็จะได้ Horror of King มา เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย